สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สบายสบายสไตล์ยายพรมาแล้วจ้า มาดูความน่ารักของตัวเล็กกัน ลืมตาแล้วคราวนี้หยอกเล่นกับแม่ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า มาชมความน่ารักของตัวเล็กค่ะ ลืมตาแล้วหยอกเล่นกับแม่ <laughs> ดูดูดูเฮ้ยขอโทษขออภัยนะคะ ประจำค่ะ ตาเอ ว่าไงลูก ว่าไงคะ ทำตาแป๋วๆเลย ตาแป๋วๆเลย วันนี้อากาศดีอากาศครึ้มๆ ฝนจะตกก็ไม่ตก แต่อากาศครึ้มๆ ลม เย็นๆ เอ้ยเอ้ย ดูดู อ่ะหลับแล้วเหรอคะ ดู นี่จะหลับก็หลับง่ายๆแบบนั้นเลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคนทุกๆครอบครัวนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงปังปัง กันทุกคนทุกๆครอบครัวทุกๆช่องเลยค่ะ อืมเป็นไรอ่ะ อ๋อ มีการสะดุ้งด้วย เขาจะหลับก็หลับง่ายๆแบบนั้นสะดุ้งแบบนั้นเลยเหรอ อันแน่ น่ารัก เขาชอบนอนหงายนะคะ เขาชอบนอนหงายนอนแผ่แบบนี้ มัน สบายตัว ซุบอกแม่ ใกล้ถึงวันแม่แล้ว ขอให้แม่ๆทุกๆคน มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง กันทุกๆคนทุกๆครอบครัวนะคะ ขอให้แม่ๆทุกๆคน แข็งแรงแข็งแรงค่ะ ใกล้วันแม่เข้ามาทุกวัน คนที่มีแม่อยู่ก็ขอให้รักแม่มากๆนะคะ ยายพรก็แม่จากไปแล้วก็ คงไม่มีโอกาสได้กราบไหว้ ได้กอดเหมือนที่เคยทำ ก็ได้แต่ คิดถึง ก็อยากให้ทุกๆคนดูแลแม่ เป็นห่วงแม่ รักแม่ แม่มีคนเดียว ในโลกนะคะ หาผู้ใด มาแทน